ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ganesha195 โดยหมอเบิร์ตฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำช่องด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ ชาวราศีมังกรนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพยากรณ์ ราศีมังกรนะครับ ตลอดทั้งปีตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนธันวาคมนะครับ ว่าในแต่ละเดือนจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะครับ ถ้ามีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นก็เก็บไว้เป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปตลอดทั้งปีนะครับ ถ้ามีสิ่งใดที่ไม่ดีเกิดขึ้น ผมก็จะมีวิธีแก้ไขให้นะครับผม ถ้าเรารู้ก่อนเราจะได้เตรียมตัวนะครับ เพื่อรับกับสถานการณ์โดยที่ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ว่าเดือนมกราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดือนมกราคมเนี่ยในช่วงต้นเดือนนะจะมีเรื่องให้คุณจะต้องอาจจะหงุดหงิดนะครับหงุดหงิดกับลูกน้องบริวารนะครับ หรือกับเด็กๆภายในบ้านนะครับ คนที่อายุน้อยกว่าจะทำให้คุณรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นะครับ หรือรู้สึกแบบไม่ค่อยสบอารมณ์ อยากได้สิ่งใดจากเขาก็ไม่ได้นะครับ บอกอย่างงู้นทำอย่างนี้นะครับ เหมือนไม่ได้อย่างใจเลยนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ประมาณช่วงกลางๆเดือนเนี่ยนะ ตอนแรกต้นเดือนหงุดหงิดนะ แต่กลางเดือนเนี่ยจะมีโชคลาภที่มาจากเด็กนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงกลางเดือนนะครับ เลขอะไรที่มาจากเด็ก หรือว่าใครที่อยากจะเสี่ยงโชคนะครับ ก็ลองไปซื้อลอตเตอรี่กับคนที่กำลังตั้งท้องอยู่นะครับ หรือว่าคนที่ขายลอตเตอรี่อยู่แล้วเขากำลังอุ้มลูกเลี้ยงลูกอยู่อย่างนั้นก็ได้ หรือให้เด็กหยิบลอตเตอรี่ให้ก็ได้นะครับ ลูกหลานของคุณภายในบ้านนะครับ เขาก็จะให้โชคลาภกับคุณได้นะครับ ในช่วงปลายเดือนเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายไม่อยากยุ่งกับใครนะ อยากอยู่คนเดียวนะ แต่เป็นการอยู่ที่เรารู้สึกว่าเราสุขใจกับเรานะครับ มีกิจกรรมที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเราสบายใจ เราทำแล้วเราไม่ต้องไปยุ่งกับใครก็ได้นะครับ มีความรู้สึกเหมือน introvert อะไม่อยากจะไปสุงสิงอะไรกับใครมากมายนักนะ แต่ก็อยู่ได้ด้วยเหมือนประมาณว่ามีความสุขได้กับตัวเองนะครับผม ต่อมาเดือนกุมภาพันธ์นี้แนะนำเลยนะว่าคุณจะโดนหลอกนะหรือโดนโกงระวังพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือระวังอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะมาหยิบยืมเงินคุณหรือว่าหยิบยืมสิ่งของไปนะครับเรียกได้ว่าถ้ายืมของไปเอากลับมาคืนก็เสียหายถ้ายืมเงินก็ไม่ได้คืนนะเพราะฉะนั้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับอย่าไปค้ำประกันใครนะไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นภัยเข้าตัวนะครับ ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะครับระวังเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกข้อขานะครับกระดูก เส้นเอ็นต่างๆนะครับผมระวังเรื่องของระบบภายในระบบไหลเวียนเลือดต่างๆนะครับหากใครมีโรคประจำตัวก็ตรวจสอบเหมือนไปหาคุณหมอนะครับตรวจสอบดีๆนะครับว่าเราเป็นยังไงบ้างนะครับอย่าปล่อยปละละเลยในอาการที่มันเกิดขึ้นไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นหนักนะครับผม ปลายเดือนนะในเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยถ้าคุณทำงานและมีผู้ช่วยมีใครคอยช่วยเหลือคุณเนี่ยคนเหล่านั้นจะช่วยไม่ได้เลยมันเหมือนแบบ มีคนอยู่แต่ก็ช่วยไม่ได้แล้วเราก็ต้องรับผิดชอบเราก็ต้องเหนื่อยหนักอยู่คนเดียวนะครับมันเป็นอะไรที่จะต้องรู้สึกว่าแบกรับภาระค่อนข้างเหนื่อยอยู่คนเดียวนะระวังปวดเกี่ยวกับเรื่องของกระดูก ต้นคอกระดูกสันหลังด้วยนะครับผมระวังพวกคอกับหลังจะเคล็ดนะครับในช่วงระยะเวลาปลายเดือน กุมภาพันธ์นะต่อมาเดือนมีนาคมนะครับเดือนมีนาคมเนี่ยสภาวะต่างๆนะการทำงานต่างๆก็ค่อนข้างไปแบบเรื่อยๆเฉยๆนะครับผม แต่ถ้าเกิดใคร มี ความล่าช้าในการทำงานมากเกินไป ระวังถ้าเกิดสมมติทำงานร่วมกับคนอื่นนะระวังอยู่ๆเขาก็จะมาหาเรื่องมาเร่งมารีบนะครับทำให้คุณจะต้องรู้สึกหงุดหงิดหรือจะต้องรู้สึกอึดอัดในการทำงานนะระวังจะมีคนมาหาเรื่องทำให้เกิดการทะเลาะกันถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นให้ใจเย็นเข้าไว้นะครับผม ถ้าเกิดใครมีรถยนต์นะครับในการขับไปทำงานหรือจะโดยสารรถยนต์ยังไงก็ตามระวังจะเกิดการเฉี่ยวชนในช่วงกลางเดือนนะครับไปปลายเดือนจะมีการหมุนเงินค่อนข้างปวดหัวนิดนึงแต่ก็ยังเอาตัวรอดไปได้นะครับไปปลายเดือนมีนาคมนะครับจะมีการตัดสินใจบางอย่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาจจะหมายถึงเรื่องการงาน หรือการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างที่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะยังไงดีเราจะทำหรือไม่ทำจะอยู่หรือจะไปจะตัดสินใจยังไงดีนะครับในช่วงเดือนมีนาคมจะเป็นประมาณนั้นคือยังคิดไม่ตกนะแต่ในต้นเดือนเมษายนเนี่ยนะครับต้นเดือนเมษายนถ้าเกิดใครที่ ตกงานหรือรองานอยู่นะหรืออยากเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับหน้าที่การงานมีโอกาสเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับใครที่อยากจะได้งานนะถ้าสมมติว่าฟังคลิปตั้งแต่ต้นเดือนต้นปีนะครับตั้งแต่ต้นมกราเนี่ยนะครับ คุณรีบสมัครงานไว้ก่อนเลยในหมายถึงว่าคนที่อยากได้งานและคนที่อยากเปลี่ยนงานนะคุณส่ง จดหมายสมัครงานไปหลายๆที่เลยหรือจะ walk in ไปที่ไหนก็ได้นะครับในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยคุณมีโอกาสได้งานเหมือนมีโอกาสได้งานซ้อนงานด้วยเหมือนได้ที่หนึ่งอีกที่หนึ่งก็ได้อีกที่หนึ่งก็ได้และสุดท้ายก็ต้องมาเลือกว่าจะเอาที่ไหนนะครับ เลือกส่งไปในที่ที่เราคิดว่าเราไม่น่าจะได้หรือส่งไปในที่ที่เขาให้เงินเดือนสูงๆนะมีโอกาสที่จะได้แน่นอนนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับมีโอกาสที่จะเริ่มต้นธุรกิจนะครับมีโอกาสที่จะมีการหางานช่องทางงานใหม่ๆนะธุรกิจใหม่ๆที่จะมีเข้ามานะครับมีโชคลาภในช่วงต้นเดือนนะการเงินการงานก็เริ่มจะคล่องตัวมากขึ้นแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือในช่วงปลายเดือนเมษายนเนี่ยคุณจะมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะครับโดยเฉพาะระบบภายในช่องท้องระบบภายในต่างๆการปวดไมเกรนนะครับหรือการปวดข้อขากระดูกอะไรต่างๆมันจะมีอาการประมาณนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงต้นเดือนเมษายนเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกพิการซ้ำซ้อนหรือคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกนะครับหรือใครที่สามารถไปบริจาคเลือดได้ก็ไปบริจาคเลือดนะครับจะได้เป็นการสะเดาะเคราะห์ตัวเองจะได้ไม่ต้องเจอสิ่งนี้นะในช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับ ต้นเดือนพฤษภาคมนะครับ อาการเกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยที่ผมบอกในช่วงปลายเดือนเมษายนเนี่ยมันยังมีการต่อเนื่องมาถึงต้นเดือนเมษายนนะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าอาการเหมือนกังวลใจเหมือนไม่หายสักทีปวดอยู่อย่างนั้นเจ็บอยู่อย่างนั้นนะครับผม มันจะมีเหตุให้ต้องมีการเดินทาง นะครับจะมีเหตุให้ต้องเดินทางในช่วงกลางเดือนนะครับอาจจะหมายถึงการเดินทางไปทางต่างจังหวัดเดินทางทางน้ำทางทะเลหรือไปเที่ยวที่ไหนสักแห่งหนึ่งหรือบางคนที่มีการวางแผนอยากจะไปต่างประเทศก็จะได้ไปต่างประเทศนะครับผมแต่สิ่งที่ต้องระวังก็ต้องระวังสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าอาการตรงนี้เนี่ยบางทีมันจะเกี่ยวกับระบบไหลเวียนเลือดภายใน ร่างกายของคุณระบบหัวใจอะไรต่างๆนะดูแลตัวเองให้ดีนะครับยังไงก่อนจะไปเที่ยวจะเดินทางใดๆก็ควรที่จะไปหาคุณหมอตรวจสุขภาพก่อนนะครับผมในช่วงปลายเดือนนะครับของเดือนเมษายนเนี่ยบอกว่าถ้าบางคนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่แดนไกลหรือจะได้ไปรับพรบางอย่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมีเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นที่ปรึกษานะครับปัญหาต่างๆก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้นะครับ ในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับเดือนมิถุนายนเนี่ยจะมีเรื่องของการยกย้ายนะครับหรือการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนที่ทำงานใหม่หรือการเดินทางอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับการสื่อสารนะครับการรอคอยต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานอาจจะยังจะต้องรอเหมือนจะต้องรอคอยต่อไปมีเกิดความล่าช้าเกิดขึ้นในการเซ็นเอกสารต่างๆจะมีเกิดขึ้นในเดือนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเซ็นเอกสารสัญญาหรือทำเอกสารใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ดูเรื่องของเอกสารดีๆนะครับเดี๋ยวมันจะมีความวุ่นวายเดี๋ยวมันจะมีการผิดพลาดแต่ถ้าเกิดสมมติเรามีการป้องกันหรือระมัดระวังตั้งแต่แรกก็จะไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นนะครับในช่วงปลายเดือนมิถุนายนระวังเรื่องของปัญหากลุ่ม นะครับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนเขาทะเลาะกันอยู่เป็นกลุ่มหรือเขามีปัญหากันอยู่เป็นกลุ่มแล้วสุดท้ายคุณก็ถูกหางเลขเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นเวลาใครที่เขากำลังทะเลาะกันอยู่หรือเขามีปัญหาอะไรกันอยู่พยายามอย่าเข้าไปวุ่นวายอย่าเข้าไปเป็นที่ปรึกษาหรืออย่าเข้าไปอะไรก็ตามมิฉะนั้นแล้วคุณจะถูกดึงเข้าไปและกลายเป็นเหมือนกลายเป็นต้นตอในการทำให้เขาทะเลาะกันนะเดี๋ยวมันเหมือนว่าสุดท้ายเขาจะมาลงที่คุณเพราะฉะนั้นอย่าไปวุ่นวายกับใครมากนะครับส่วนที่ใครจะเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตคุณก็พยายามนิ่งๆปลีกตัวออกมานะครับในเดือนมิถุนายน เดือนกรกฎานะครับเดือนกรกฎาเนี่ยนะครับกลางเดือนมีโอกาสเดินทางไกลนะครับมีโอกาสเดินทางไกลที่หรืออีกประเภทหนึ่งก็คือคุณจะได้เจอคนที่มาจากแดนไกลคนที่ไม่ได้เจอกันนานๆเพื่อนฝูงนะญาติพี่น้องที่ไม่ได้เจอกันนานๆจะได้กลับมาเจอกันจะมีการเดินทางถ้าคุณไม่ได้มีการเดินทางเขาก็จะเดินทางมาหาคุณนะครับแต่การเดินทางครั้งนี้ที่การมีการเจอกันครั้งนี้คนที่กลับมาเจอคุณเนี่ยเขาก็อาจจะมีความเดือดร้อนนะอาจจะมาพึ่งพาอาศัยอะไรบางอย่างนะครับคุณก็อาจจะมีความเต็มใจที่จะช่วยเหลือเขาแต่ถ้าเกิดเป็นการช่วยเหลือแบบ ไม่คิดว่าอ่ะให้ไปแล้วเดี๋ยวจะได้คืนก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเกิดคิดไปว่าให้ไปแล้วเดี๋ยวจะได้คืนก็ต้องระวังเพราะมีโอกาสที่จะล่าช้าในการที่จะคืนหรืออาจจะไม่ได้คืนเลยนะครับเพราะว่าคนที่จะมาพึ่งพาอาศัยคุณขอความช่วยเหลือจากคุณเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะเดือดร้อนพอสมควรนะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องของรถนะครับมันจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินหรือเหตุให้ต้องเหนื่อยอกเหนื่อยใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์หรือยานพาหนะนะครับสำหรับคนที่มีรถยนต์ใช้นะครับแต่สำหรับคนที่ไม่มีก็จะมีการเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะครับไม่ได้หมายถึงเป็นการเสียปกติว่าขึ้นรถไฟฟ้าหรือเดินทางไปไหนนะมันจะมีอะไรที่มันเสียมากกว่านั้นนะครับเป็นอาจจะประมาณว่าเป็นการเช่ารถหรืออะไรที่จะต้องมีการเสียเงินนะครับ เดือน สิงหาคมนะครับเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับก็มันจะมีเหตุให้ต้องมีความรู้สึกว่า เปลี่ยนที่จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่น คุณทำงานอยู่ในที่ที่หนึ่งที่คุณรู้สึกว่ามีความสุขหรือดีอยู่แล้วนะหรือคุณอยู่ในที่ที่หนึ่งคุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับตรงนี้อยู่แล้วแต่อยู่ๆเนี่ยมันกลับมีที่ที่ดีกว่าหรือมันกลับมีโอกาสอะไรบางอย่างที่ดีกว่าทำให้คุณรู้สึกว่าคุณก็อยากจะต้องเลือกสิ่งนั้นอะที่มันมาเข้ามาใหม่ที่มันดีกว่าแล้วมันมีอะไรที่ดีกว่าแต่ด้วยความที่เอ๊ะที่เก่ามันก็ดีหรือสถานที่ที่อยู่อยู่แล้วมันก็ดีแต่คุณก็ไม่ค่อยอยากจะทิ้งมันไปแต่เห็นข้อดีของที่เก่าที่มันดีไอ้ที่ใหม่ที่มันดีกว่าเนี่ยคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าจะต้องทิ้งที่เก่าไปนะครับไปหาที่ใหม่นะสำหรับในเรื่องของการงานเนี่ยถ้าบอกว่ามีการไปที่ใหม่ก็จะมีการเจริญก้าวหน้านะครับเจริญเติบโตมากขึ้นนะครับในเรื่องการงานการประสานงานการติดต่อเจรจาใดๆโอกาสใดๆก็ตามเกี่ยวเรื่องหน้าที่การงานจะประสบความสำเร็จดีมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็จะมีลูกค้ามากขึ้นมีการขยับขยายมีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการหารายได้ใหม่ๆเข้ามานะครับในเรื่องของการเงินเกี่ยวกับเรื่องของการงานมีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะครับผม เดือนมาสักครู่นี้เดือนสิงหาเดือนกันยานะครับเดือนกันยาเนี่ย สำหรับคนที่ไม่มีคู่นะครับสำหรับคนที่โสดอยู่มีโอกาสที่จะได้เจอคนรักนะครับในเดือนกันยายนนะครับ ดูดีๆนะเขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วหรืออีกประเภทหนึ่งก็คือกำลังคาราคาซังกับใครบางคนที่จะเลิกไม่เลิกแล้วสุดท้ายเหมือนประมาณว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจกันว่าจะเลิกกันแล้วสุดท้ายมาเจอเรานะครับแล้วก็มันก็เลยกลายเป็นการคบซ้อนเกิดขึ้นแต่ถ้าสมมติว่ามีการพูดคุยตั้งแต่แรกมีการเคลียร์ตั้งแต่แรกว่าโอเคคุณโสดจริงๆนะคุณไม่ได้มีปัญหานะครับก็จะกลายเป็นว่าคุณก็จะได้คู่ครองนะครับแต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วต้องระวังปัญหาเรื่องของบุคคลที่3เข้ามาพัวพันทำให้เกิดปัญหานะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยคุณจะมีโชคลาภสำหรับคนที่มีคนรักนะครับหรือเพื่อนสนิทนะครับคุณจะมีโชคลาภจากคนเหล่านั้นแล้วก็ในช่วงกลางเดือนเนี่ยปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตคุณหรืออะไรก็ตามที่มันยังไม่สำเร็จนะครับอะไรก็ตามที่มันค้างคาเนี่ยมันจะมีการเคลียร์มันจะมีการทำทุกอย่างให้มันประสบผลสำเร็จโดยการที่คุณได้ลงมือทำด้วยตัวเองนะครับที่ผ่านมาอาจจะเหน็ดเหนื่อยเคร่งเครียดนะครับหรือรู้สึกว่าท้อแท้กับสิ่งใดก็ตามเดือนนี้เดือนกันยายนเป็นเดือนที่ทำให้คุณประสบผลสำเร็จแล้วก็ปลายเดือนเนี่ยมันมี ดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ นะครับทรัพย์สินมรดกนะครับหรือโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามายังไงมีลุ้นนะครับก็ใครที่อยากจะหมดหนี้ใครที่อยากจะ ใครที่มีหนี้สินแล้วอยากจะหมดหนี้หรือบางคน ไม่มีหนี้สินแต่อยากจะซื้อบ้านนะครับอยากจะไปกู้ยืมเงินก้อนใหญ่มาซื้อบ้านหรือทำธุรกิจอะไรก็ตามเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะได้นะครับผมแต่ก่อนที่จะได้เนี่ยผมแนะนำเคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือพยายามทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของ บริจาคข้าวสารเข้าวัดนะครับหรือทำบุญอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเรื่องของ สถานปฏิบัติธรรมนะครับหรือสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างโรงพยาบาลอะไรก็ได้ที่เป็นสาธารณประโยชน์นะครับทำบุญเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ก่อนนะครับแล้วคุณก็จะได้เงินก้อนใหญ่หรือคุณจะได้อะไรบางอย่างที่เหมือนประมาณว่าจริงๆตามพื้นดวงคุณอาจจะได้แค่8แต่พอคุณไปทำบุญคุณได้เต็ม10อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ต่อมา ในช่วงเดือนตุลาคมนะครับเดือนตุลาคมก็ยังมีเรื่องของโชคดีต่อเนื่องนะครับในเรื่องของความรักก็ดูมีความสุขทีเดียวนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเงินโชคลาภเงินก้อนกลางเดือนมีโชคลาภนะครับในช่วงเดือนกันยาที่ผ่านมาที่บอกเนี่ยมีตั้งแต่ต้นเดือนแล้วก็ปลายเดือนเลยนะครับในช่วงเดือนตุลาเนี่ยก็จะมีในช่วงกลางเดือนนะครับเรื่องของความรักอะไรก็ดูมีความสุขดีนะครับแต่ในช่วงปลายเดือนเนี่ยระวังเรื่องอะไรพอคนรู้ว่าคุณมีเงินพอคนรู้ว่าคุณมีโชคลาภหรือคุณกู้เงินอะไรผ่านมีเงินก้อนอะไรก็ตามเขาก็จะเริ่มมาวุ่นวายแล้วนะครับจะเริ่มมาทำให้คุณจะต้องเสียหายเงินอาจจะมาหยิบยืมหรืออาจจะมาทำอะไรก็ตามทำให้คุณเดือดร้อนนะครับแต่อย่างไรก็ตามอย่าโลภนะเพราะว่าในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยมันจะมีเรื่องของการเสียเงินเพราะความโลภนะครับเสียเงินเพราะถูกหลอกเสียเงินเพราะมีคนมาบอกว่าลงหุ้นตัวนี้สิตัวนี้มันดีอย่างงู้นอย่างนี้ไปซื้อสิ่งนี้สิมันจะได้กำไรซื้อทองนี้สิเดี๋ยวมันจะนู่นนี่นั่นสุดท้ายมันไม่เป็นไปอย่างที่คนเหล่านั้นพูดนะครับแล้วคุณก็จะเสียเงินนะต่อมาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับเดือนพฤศจิกายนเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ต้องระวังให้ดีสำหรับปี68นะครับเป็นเดือนที่ค่อนข้างพีคสุดของคุณพีคทางด้านไม่ดีนะระวังเรื่องสุขภาพให้ดีนะครับระวังเรื่องการผ่าตัดเสียเลือดเสียเนื้อหรืออุบัติเหตุมันมีเรื่องให้ต้องเสียหายมันมีเรื่องให้ต้องสูญเสียในช่วงเดือนนี้นะเดือนพฤศจิกายนนะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะถึงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ตั้งแต่ต้นปีเลยถ้าเกิดคุณฟังคลิปมาถึงตรงนี้นะ ใครที่สามารถบริจาคเลือดได้ก็บริจาคเลือดทั้งปีนะครับนั่นหมายถึง3เดือน4เดือนครั้งหรือใครสามารถทำบุญลงศพได้นะครับก็ทำบุญลงศพช่วยเหลือพวกผู้ป่วยเรื้อรังทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลสงฆ์หรือทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของ ยารักษาโรคต่างๆนะครับผู้ป่วยยากไร้วัดพระบาทน้ำพุใดๆก็ได้ทำบุญเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ตลอดทั้งปีนะครับแล้วพอมาถึงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณจะได้ไม่ต้องรับวิบากกรรมอย่างนั้นแบบหนักๆนะครับเพราะว่าในพื้นดวงเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการเสียเลือดมีการผ่าตัดหรือมีอุบัติเหตุบางอย่างที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการสูญเสียด้วยเอาเป็นว่าเดือนพฤศจิกาเป็นเดือนที่ต้องระวังในทุกๆด้านนะครับดำเนินชีวิตแบบไม่ประมาทถ้าต้องมีเหตุให้ต้องเดินทางไกลหรือจะต้องไปไหนเนี่ยไม่ควรเดินทางไกลนะครับแต่ถ้าสมมติว่าใครมีนัดหาหมอนะครับแล้วคุณหมอมีการวินิจฉัยบางอย่างบอกว่าคุณจะต้องผ่าตัดนะแต่คุณสามารถเลือกได้ว่าจะผ่าตัดเดือนไหนคุณก็เลือกเลยว่าจะผ่าตัดเดือนพฤศจิกายนนะครับหรือใครที่อยากจะทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับการรักษายกตัวอย่างเช่นอย่างบางคนมีการป่วยอยู่แล้วแล้วมีการนัดหาหมอคุณหมออาจจะนัดเจาะเลือดในเดือนพฤศจิกายนอันนี้ก็ถือว่าไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่ามันจะต้องมีการเสียเลือดอยู่แล้วโดยที่คุณหมอมีการสั่งนะครับหรือมีการนัดหมายแต่สำหรับคนที่ไม่ได้มีการนัดหมายหรือไม่ได้มีการพูดเลยว่าคุณจะต้องป่วยต้องเป็นอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นในเดือนพฤศจิกายนก็ต้องระวังนะครับผมต่อมา เดือนสุดท้ายคือเดือนธันวาคมนะครับเดือนธันวาคมเนี่ยในช่วงต้นเดือนระวังเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยนะครับมันจะมีเหตุให้ต้องซ่อมแซมนะครับระวังเรื่องฟืนไฟนะครับระวังเรื่องไฟฟ้าลัดวงจรนะครับในช่วงต้นเดือนธันวาคมนะครับกลางเดือนธันวาคมเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลนะครับมีแผนเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวนะครับปลายเดือนธันวาคมเนี่ยเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับมีกินมีใช้นะครับโชคลาภอะไรก็มีเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนที่รุนแรงที่สุดสำหรับปี68ของคุณก็เท่ากับว่าเป็นเดือนพฤศจิกายนระวังไว้นะครับภาพรวมของปี68นะครับปีนี้นะครับ ก็ต้องเตือนว่าสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับระวังเรื่องบุคคลที่3จะทำให้คุณจะต้องมีปัญหานะครับเข้ามาทำให้ครอบครัวจะต้องแตกแยกนะอันนี้เป็นภาพรวมของปี68นะครับแต่สำหรับคนที่ยังไม่มีครอบครัวก็ต้องระวังบุคคลที่มีครอบครัวแล้วเข้ามาพัวพันนะครับปีนี้คุณอาจจะโดนติฉินนินทาอาจจะโดนว่าร้ายหรือใครอาจจะทำอะไรลับๆล่อๆกับคุณไม่ค่อยจริงใจกับคุณต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างไม่ต้องไปสนใจเพราะอันเนี้ยมันเป็นดวงชะตาที่เขามีกำหนดไว้แล้วว่าคุณจะต้องเจอแบบนี้ถ้ามีใครมาทำกับคุณคุณก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับถือว่าเป็นการชดใช้กรรมในแต่ละปีของเราไปนะครับการสวดมนต์ทำสมาธิแผ่เมตตานะครับให้กับเจ้ากรรมนายเวรปีนี้จะช่วยให้คุณรอดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมโดยทั่วไปของ ชาวราศีมังกรปี68นะครับในพื้นดวงชะตาเนี่ยมันยังมีเกี่ยวกับเรื่องของราศีนะครับนักกษัตริย์วันเกิดนะครับยังมีอะไรที่แตกแยกออกไปอีกซึ่งเป็นองค์ประกอบในการที่จะนำมาพยากรณ์ได้นะครับอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งในการดำเนินชีวิตนะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าอะไรที่เป็นเรื่องดีเก็บไว้เป็นกำลังใจอะไรที่ไม่ดีก็เตรียมพร้อมที่จะแก้ไขนะครับเพื่อจะได้ดำเนินชีวิตแบบไม่ประมาทนะครับอย่างไรก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ การพยากรณ์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับถ้าข้อไหนดีเก็บไว้เป็นกำลังใจถ้าสิ่งไหนไม่ดีเก็บไว้เตือนตัวเองในการดำเนินชีวิตโดยไม่ประมาทนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ